Minivlog วันนี้นะคะ จะมาเริ่มต้นวันด้วยเจ็ดโมงเช้ากันค่ะเช้ามาก็ออกกำลังกายกันสักหน่อยนะคะทุกคนเดี๋ยวนี้พลอยเริ่มกลับมาออกกำลังกายแล้วนะคะ
ตื่น
หลังจากที่ไม่ค่อยได้ออกมานานมากต่อด้วยการทำกิจวัตรประจำวันเล็กๆน้อยๆนะคะล้างถ้วยล้างจานอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนแล้วคลิปนี้นะคะพลอยอยากขอบคุณผู้ติดตามทุกคนเลยนะคะ
ต่อ จริง
ตอนนี้พลอยมีคนติดตามถึงห้าร้อยคนแล้วค่ะหมายต่อไปของพลอยนะคะ
ค่ะ
ก็คือการมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนค่ะพลอยจะมาถึงวันนี้ไม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีผู้ติดตามทุกๆคนในวันนี้ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ทุกคนที่ดูคลิปของพลอยขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุก
ค่ะ
Subscribe เลยนะคะ มันมีความหมายต่อใจพลอยมากๆเลยพยายามทำคลิปให้ทุกคนดูแบบนี้ไปอีกบ่อยๆนะคะไม่รู้จะขอบคุณยังไงนะคะ
จะ ก็ไม่
เพราะว่ามันตื้นตันใจมากๆค่ะคลิปที่พลอยทำนะคะพลอยก็ตั้งใจมากๆเลยของพลอยอาจจะลงคลิปหลากหลายแนวหน่อยนะคะ
ค่ะ ช่องค่ะ
เพราะว่าเป็นช่องที่อยากให้ทุกคน enjoy กับพลอยจริงๆ ลงคลิปของพลอยนะคะ
ค่ะ
ก็เหมือนเป็นการบันทึกไดอารี่ในแต่ละวันนั่นแหละค่ะทุกคนก็บันทึกมันออกมาในรูปแบบของวิดีโอหวังว่าทุกคนจะ
พล
enjoy นะคะ